ท่านประธานที่เคารพกับผมไชยา พรหมา สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดหนองบัวลำภูพรรคเพื่อไทย ท่านประธานครับกับผมขอกราบเรียนท่านประธาน ไปยังรัฐบาลและก็ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการจัดทำงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ว่า งบประมาณที่รัฐบาลได้นำมาเข้าสู่การพิจารณาของสภาแห่งนี้ เป็นรายจ่ายที่มาจากเงินภาษีอากรของประชาชน และส่วนหนึ่งก็เป็นเงินกู้ที่คนไทยทั้งประเทศจะต้องร่วมกันรับผิดชอบในการจ่ายคืนเงินกู้ที่ รัฐบาลนี้ได้สร้างขึ้น การจัดทำงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ครั้งนี้ ท่านประธานครับเป็นการจัดทำงบประมาณภายใต้สถานการณ์วิกฤตเศรษฐกิจที่เกิดจากการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า การเรียนท่านประธานว่าสิ่งที่ผมจะชี้ให้ท่านประธานได้เห็นและส่งไปยังรัฐบาลนั้น ต้องการอยากจะสะท้อนให้เห็นว่าการจัดทำงบประมาณดังกล่าวนั้นจะต้องสอดคล้องและจะต้องให้ความสัมพันธ์กับภาคที่เป็นฐานภาษี ซึ่งจะต้องเป็นส่วนที่ เป็นรายได้ในการจัดเก็บภาษีมาจัดทำงบประมาณรายจ่ายประจำปีไม่เฉพาะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เท่านั้นยังเป็นเรื่องที่จะต้องเกี่ยวข้องกับงบประมาณในปีต่อไป ท่านประธานที่เคารพครับ จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ทำให้วิถีชีวิตของผู้คนนั้นเปลี่ยนไป วันนี้ยอดผู้ป่วยทั่วโลกมีแนวโน้มสูงขึ้นทะลุถึง สิบ ล้านคน มีผู้เสียชีวิตแล้วประมาณ ห้าแสน วิกฤตการณ์ดังกล่าวนี้ท่านประธานครับย่อมส่งผลกระทบ ต่อความเป็นอยู่ของผู้คน ทั่วโลกและทั้งประเทศไทย สิ่งสำคัญที่สุดก็คือส่งผลกระทบต่อวิกฤตเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นอย่างรุนแรง ท่านประธานครับ สถานการณ์ครั้งนี้มีความแตกต่างจากสถานการณ์ที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Hamburger Crisis ในปี สองพันแปด อันนั้นเกิดขึ้นเฉพาะในสหรัฐและยุโรปเท่านั้น วิกฤตการณ์ต้มยำกุ้งในปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด มีผลกระทบ อยู่ที่เมืองไทยและก็ประเทศในแถบเอเชีย ยังไม่ไปถึงที่ยุโรปและสหรัฐ แต่ครั้งนี้ครับท่านประธานครับมันรุนแรงไปทั่วโลกกว่า สองร้อยแปด ประเทศ มีผู้ติดเชื้อมากกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ประเทศที่มีผู้ติดเชื้อ ร้อยเคสขึ้นไป ผลกระทบดังกล่าวกับท่านประธานที่เคารพครับย่อมส่งผลกระทบต่อระบบเศรษฐกิจในภาพรวม ถึงแม้ว่าเราจะได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วน สามารถที่จะควบคุมการแพร่ระบาดเป็นที่น่าพอใจแล้วก็ตาม แต่ผลกระทบที่เกิดขึ้นนั้นมีผลกระทบต่อระบบเศรษฐกิจอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เช่นกัน ท่านประธานที่เคารพครับ การอยู่รอดของกิจการ การจ้างงาน การอยู่ของภาคธุรกิจนั้น ตลอดจนกำลังซื้อของคนในประเทศลดลง สิ่งเหล่านี้มันหมายถึงและสะท้อนถึงมีผลกระทบต่อระบบเศรษฐกิจและกลุ่มธุรกิจ ทั้งหมดของประเทศ ดังนั้นกว่าเศรษฐกิจจะกลับมาฟื้นตัวต้องใช้ระยะเวลา มาตรการผ่อนคลายล็อกดาวน์อย่างเดียวนั้นไม่สามารถที่จะสามารถให้ธุรกิจนั้นกลับมาฟื้นตัวได้ครับ มันขึ้นอยู่กับความเชื่อมั่น และความมั่นใจของผู้บริโภคที่จะกลับมาชาบจับจ่ายใช้สอยและใช้ชีวิตในภาวะปกติก่อนที่จะเกิดสถานการณ์โควิด ท่านประธานครับภาวะเศรษฐกิจของไทย ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีแนวโน้มขยายตัวในอัตราที่ลดลง สาเหตุมาจากปัจจัยภายนอกและปัจจัยภายใน ที่เรื้อรังมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครับ ไม่ว่าจะเป็นผลกระทบจากสงครามการค้าระหว่างจีนกับสหรัฐ ได้ส่งผลกระทบไปทั่วโลก รวมทั้งส่งผลกระทบมายังประเทศไทยอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เช่นกัน ทำให้ภาคการส่งออกสินค้าและบริการของไทยชะลอตัวลดลง ตลอดจนภาคการลงทุนนั้นหยุดชะงัก ประกอบกับสถานการณ์ภัยแล้งกระทบต่อภาคการผลิต ภาคการเกษตรเป็นอย่างมาก อีกทั้งงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีความล่าช้ากว่ากำหนด ส่งผลให้งบลงทุนต่างๆ ที่จะเป็นเม็ดเงินในการกระตุ้นเศรษฐกิจนั้น ต้องหยุดชะงักและล่าช้าออกไป ปัจจัยเหล่านี้ได้ส่งผลต่อการขยายตัวทางเศรษฐกิจที่ต่ำกว่าประมาณการ และต่ำกว่าเป้าหมายที่คาดการไว้ ท่านประธานที่เคารพครับ มีการคาดการณ์ว่าเศรษฐกิจของไทยจะได้รับผลกระทบสูงที่สุดในภูมิภาคอาเซียน ธนาคารแห่งประเทศไทย กองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือ ไอ เอ็ม เอฟ มีการคาดการณ์ว่าเศรษฐกิจของไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นั้น มีแนวโน้มหดตัวติดลบ ห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ ถึง หกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับ เนื่องจากไทยนั้นมีการพึ่งพาการส่งออก พึ่งพาการท่องเที่ยว จากต่างประเทศในอัตราที่สูงมาก ซึ่งผลกระทบดังกล่าวนั้นเกิดจากนักท่องเที่ยวได้หายไปการส่งออกของไทยมีแนวโน้มหดตัวและชะลอตัวลงไปนะครับ จากภาวะเศรษฐกิจของประเทศคู่ค้าเป็นสำคัญ สัญญาณของเศรษฐกิจของไทยเริ่มชะลอตัวตั้งแต่ครึ่งปีหลังของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มาแล้วครับท่านประธาน เห็นได้จากตัวเลขของธุรกิจที่ปิดกิจการ มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นถึง ยี่สิ สิบจุดสี่เปอร์เซ็นต์ แสดงให้เห็นถึงว่าภาวะเศรษฐกิจของไทยนั้นชะลอตัวก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์สถานการณ์โควิดด้วยซ้ำไป ยิ่งเจอสถานการณ์โควิดมาซ้ำเติมแล้ว ยิ่งทำให้สถานการณ์เลวร้ายมากยิ่งขึ้น สิ่งเหล่านี้อาจจะส่งผลกระทบไปยังผู้ตกงาน มีการคาดการณ์ว่าถึง สิบ ล้านคนอย่างที่เรามีการประมาณการ สถานการณ์การค้า สถานการณ์สงครามการค้า สถานการณ์ภัยแล้ง รวมถึงงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่มีความล่าช้ากว่าปกติ และการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนานั้น ได้ส่งผลกระทบต่อระบบเศรษฐกิจของประเทศในประเด็นหลักๆดังนี้ครับท่านประธานครับ ประเด็นที่หนึ่งภาคการท่องเที่ยว จะเห็นได้ว่าตัวเลขจากนักท่องเที่ยวต่างชาติคิดเป็น สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ในสถานการณ์โควิด สิบเก้า และมาตรการล็อกดาวน์ในเดือนเมษายนที่ผ่านมาท่านประธานครับ ทำให้รายได้จากการท่องเที่ยวของไทยติดลบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับระยะเดียวกันของปีที่ผ่านมา ศูนย์พยากรณ์ทางเศรษฐกิจหลายสำนักมีการคาดการณ์ว่า ธุรกิจท่องเที่ยวจะกลับมาฟื้นตัวได้ประมาณปลายเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และคาดว่าจะมีนักท่องเที่ยวกลับมาประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เทียบกับระยะเวลาเดียวกันของปีที่ผ่านมา ทั้งนี้เกิดจากการที่คนยังไม่มีความมั่นใจในเรื่องของความปลอดภัย ตราบใดที่ยังไม่มีวัคซีนในการรักษา ส่งผลให้นักท่องเที่ยวมีความลดลงและมีความกังวลในความไม่ปลอดภัยของการระบาดในรอบที่สอง สิ่งต่างๆเหล่านี้มีการคาดการณ์ว่าไทยจะสูญเสียรายได้จากการท่องเที่ยวในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สูงถึง หนึ่งจุดสาม ล้านล้าน นั่นคือรายได้ที่หดหายไปครับท่านประธาน ส่วนที่สองภาคการส่งออก เราเป็นประเทศที่พึ่งพาการส่งออกมีสัดส่วน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ท่านประธานครับ เมื่อเศรษฐกิจของโลกหดตัว ย่อมส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจของไทยอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ โดยเฉพาะประเทศคู่ค้าสำคัญของไทยเช่น สหรัฐ จีน ญี่ปุ่น และยุโรป ซึ่งล้วนแล้วแต่เจอพิษโควิด สิบเก้า จนเศรษฐกิจของประเทศคู่ค้าเหล่านี้อยู่ในภาวะเศรษฐกิจที่หดตัวอย่างรุนแรง ส่งผลกระทบต่อระบบเศรษฐกิจของไทยตามมาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ท่านประธานที่เคารพครับ สาม ภาคการบริโภคภายในประเทศหรือ domestic consumption ผลกระทบจากการปิดกิจการปัญหาภัยแล้ง ผลกระทบจากราคาพืชผลการเกษตรตกต่ำ และงบประมาณรายจ่ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ล่าช้า สิ่งเหล่านี้ทำให้กำลังซื้อภายในประเทศหดหายไป อีกทั้งยังมีความกังวลและความตื่นตัวของการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา ทำให้ประชาชน งดการใช้จ่ายจับจ่ายใช้สอยกำลังซื้อของภายในประเทศลดลงเนื่องจากการขาดรายได้จากการปิดกิจการจากปัญหาการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา ส่งผลให้การจัดเก็บรายได้ของภาครัฐลดลงไป ประการที่สี่ครับการใช้จ่ายภาครัฐ ท่านประธานครับงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีความล่าช้ากว่าปกติทำให้ส่วนราชการและหน่วยรับงบประมาณนั้นต้องใช้งบประมาณของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ไปพลางก่อนนั่นหมายความว่างบลงทุนของปีงบประมาณ หกสิบสาม นั้น ยังไม่สามารถที่จะนำมาใช้จ่ายได้ทำส่งผลให้การกระตุ้นเศรษฐกิจซึ่งเป็นฐานภาษีในการเป็นรายได้ของรัฐนั้นหดหายไปภายใต้สถานการณ์ที่เศรษฐกิจมีความ ชะลอตัวอย่างรุนแรงจากสถานการณ์ของการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา ปัจจัยที่ห้าคือการใช้จ่ายของภาคเอกชน ท่านประธานครับดัชนีความเชื่อมั่นทางเศรษฐกิจลดลงอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จนถึงปีปัจจุบันดังนั้นจึงสรุปได้ว่าการลงทุนภาคเอกชนทั้งในปัจจุบันและในอนาคตอันใกล้นี้อยู่ในสภาพที่ชะลอตัวและไม่อาจสามารถที่จะขับเคลื่อนทางเศรษฐกิจได้ ท่านประธานที่เคารพครับผู้คนในปัจจุบันนี้มีวิถีชีวิตที่มีความเปลี่ยนแปลงไปที่เรียกว่าเข้าสู่ยุคของ New Normal นั่นหมายความว่าภาคธุรกิจเองก็ต้องปรับตัวให้สอดคล้องกับภาวะที่เกิดขึ้นในขณะนี้เช่นวันนี้คนบริโภคอาหารโดยสั่งซื้อสินค้าออนไลน์สั่งอาหารทางออนไลน์มารับประทานที่บ้านดูหนังออนไลน์มากขึ้นช้อปปิ้งออนไลน์มากขึ้นเรียนออนไลน์มากขึ้นและทำงานที่บ้านมากขึ้นเป็นบางอาชีพทำให้ลดการเดินทางของผู้คนลงอย่างชัดเจนนี่คือสิ่งที่จะต้องเกิดความเปลี่ยนแปลง ผลกระทบดังกล่าวนั้นท่านประธานที่เคารพครับเป็นสิ่งที่น่าเป็นห่วงอย่างยิ่งนั่นก็คือความเปราะบางของภาคครัวเรือนของไทยท่านประธานครับ ข้อมูลของสำนักงานสถิติแห่งชาติล่าสุดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ประชากรจำนวน ยี่สิบเอ็ด ล้านคนครับ พบว่า ห้าสิบเก้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ หรือ สิบเจ็ดจุดเจ็ด หรือ สิบสองจุดเจ็ด ล้านครัวเรือน มีเงินสำรองเพื่อจะใช้จ่ายน้อยกว่า สาม เดือนครับ และมี เจ็ดครัว เจ็ดล้านครัวเรือนครับที่มีเงินสำรองสำหรับการใช้จ่ายเพียง หนึ่ง เดือนเท่านั้น สิ่งเหล่านี้ครับท่านประธานครับรัฐบาลเองจะต้องให้ความสนใจการจัดงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รัฐบาลต้องให้ความสำคัญกับภาคประชาชนในการแก้ไขปัญหาดังนั้นงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพัน ห้าร้อยห้าสิบสี่ หกสิบสี่ นี้ ต้องกระจายเม็ดเงินในการสร้างงานสร้างอาชีพตลอดจนเพิ่มช่องทางการทำมาหากินในรูปแบบใหม่ๆเปลี่ยนวิกฤตของประเทศให้กลายเป็นโอกาสทองในโอกาสต่อไป สิ่งที่ผมกล่าวมาทั้งหมดนี้ต้องการชี้เหตุว่า ตัวขับเคลื่อนทางเศรษฐกิจไม่ว่าจะเป็นการส่งออกการท่องเที่ยวการลงทุนใหม่ๆนั้นอยู่ในสภาพที่พึ่งพาอาศัยไม่ได้ครับท่านประธาน เหลือเพียงการบริโภคภายในประเทศและการใช้จ่ายภาครัฐเท่านั้นซึ่งจะต้องเกิดจากงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ค้างท่อในขณะนี้และงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในจำนวน สามจุดสาม ล้านล้านซึ่งผมจะได้กราบเรียนในรายละเอียดต่อไป ท่านประธานที่เคารพครับ นอกจากนี้ การที่ประเทศเราต้องพึ่งพารายได้จากการส่งออกและการท่องเที่ยว ส่งผลให้การฟื้นตัวของธุรกิจส่วนใหญ่ของประเทศ ต้องอยู่ใน ต้องขึ้นอยู่กับการฟื้นตัวของประเทศที่เป็นคู่ค้าของประเทศไทยทั้งสิ้น ดังนั้นสถานการณ์อย่างนี้เป็นสิ่งที่รัฐบาลเองจะต้องให้ความสำคัญและในการจัดงบประมาณนั้นจะต้องสอดคล้องกับสถานการณ์อันเป็นจริงที่เกิดขึ้นเพราะการจัดงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั้นเป็นการจัดทำงบประมาณก่อนที่จะเกิดสถานการณ์โควิดด้วยซ้ำไป ท่านประธานที่เคารพครับ สิ่งหนึ่งที่ผมได้ดูในรายละเอียดของแผนงานงบประมาณรายจ่ายประจำปีในขณะนี้ นั่นก็คือผลกระทบที่เกิดจากภาค การสร้างรายได้ของภาคธุรกิจ เอส เอ็ม อี ท่านประธานที่เคารพครับ ซึ่งเกิดเป็นกระบวนการในการที่จะต้องให้เกิดการจ้างงานให้เกิดกระบวนการผลิต เพื่อจะทำให้ธุรกิจนั้นสามารถหล่อเลี้ยงระบบเศรษฐกิจให้เดินหน้าต่อไปได้ ตลอดจนการจัดสรรงบประมาณเพื่อแก้ไขปัญหาของภาคประชาชนนั้น ผมได้ดูแล้วในรายละเอียดว่ามีหลายโครงการที่มีความซับซ้อน ซึ่ง เป็นความบกพร่องในการจัดทำงบประมาณซึ่งจะต้องไปดำเนินการปรับปรุงแก้ไขต่อไป ท่านประธานที่เคารพครับ มีการคาดการณ์ว่า งบประมาณในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ภาวะเศรษฐกิจของประเทศนั้นอยู่ในภาวะที่ชะลอตัวอย่างรุนแรงความเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจนั้นมีการหดตัวอย่างต่อเนื่องกระทบต่อการจัดเก็บรายได้และฐานะการคลังของรัฐบาล มีการประมาณการจัดเก็บรายได้อยู่ที่ สองจุดหกเจ็ด ล้านล้านท่านประธานครับ จากตัวเลขการจัดเก็บของสามกรมภาษีได้แก่กรมสรรพากรกรมศุลกากรและกรมสรรพสามิต ช่วงครึ่งปีแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตัวเลขอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งสี่ ล้านล้านบาท ต่ำกว่าประมาณการประมาณ หนึ่งแสนล้าน ท่านประธานครับ ทั้งนี้เกิดจากการขยายตัว การขยายเวลาในการยื่นแบบแสดงภาษี เพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนผู้เสียภาษีที่ได้รับผลกระทบจากปัญหาโควิด สองพันสิบเก้า ดังนั้นกรอบรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน สามจุดสาม ล้านล้าน เพิ่มขึ้นจากปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวน หนึ่งแสนล้าน มีประมาณการรายรับอยู่ที่ สองจุดหกเจ็ด ล้านล้านนั้น ท่านประธานครับ เป็นการจัดทำงบประมาณแบบขาดดุลอย่างต่อเนื่อง ด้วยการกู้เงินเพื่อชดเชยเงินงบประมาณ ในจำนวน หกแสนสองหมื่นสามพัน ล้าน ซึ่งเป็นการดำเนินนโยบายขาดดุลงบประมาณต่อเนื่องมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เป็นต้นมา มีข้อที่น่าสังเกตครับท่านประธานที่เคารพครับ ขอสไลด์ที่หนึ่ง จะเห็นได้ว่าตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ประมาณการรายรับของประเทศ หก ปีงบประมาณนั้น เรามีการจัดเก็บรายได้ที่ต่ำกว่าประมาณการอยู่ ห้า ปีงบประมาณด้วยซ้ำไป ปี หก ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้า หกสิบ หกสิบเอ็ด และสามารถจัดเก็บรายได้ในปี หกสิบสอง ตามประมาณการ ส่วนในปี หก สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ท่านประธานครับ คาดว่าจะมีการจัดเก็บรายได้ต่ำกว่าประมาณการ เนื่องจากปัจจัย ห้า ประการด้วยกัน หนึ่ง ก็คือความล่าช้าของงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สอง ปัญหาภัยแล้งที่มีแนวโน้มรุนแรงกว่าทุกปี สาม แนวโน้มของการลดการท่องเที่ยวจากนักท่องเที่ยวจากต่างชาติ สี่ แนวโน้มการส่งออกที่ลดลงตามภาวะเศรษฐกิจของประเทศคู่ค้าจากสถานการณ์โควิด สองพันสิบเก้า และ ห้า ก็คือการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ที่ยังไม่ทราบว่าจะสิ้นสุดณเมื่อใด ห้า ปัจจัยดังกล่าวนี้ส่งผลต่อการจัดเก็บรายได้ของรัฐบาล และการนำส่งเงินคงคลังต่ำกว่าประมาณการอย่างแน่นอน ดังนั้นการจัดเก็บรายได้ที่ต่ำกว่าประมาณการนั้นเป็นการชี้ให้เห็นว่ากำลังซื้อภายในประเทศนั้นมันหดหายไปครับท่านประธานครับ ผลกระทบดังกล่าวนั้นชี้ให้เห็นว่าผู้ที่มีรายได้น้อยที่เป็นคนจนในเมืองและคนจนในชนบทต้องขาดรายได้เนื่องจากการปิดกิจการ มีตัวเลขที่มีการคาดการณ์ว่าจะมีคนตกงานถึง สิบ ล้านคน ท่านประธานครับ ตัวเลขนี้ยังไม่รวมบัณฑิตที่จะจบใหม่ที่จะเป็นแรงงานออกสู่ตลาดแรงงานนั้น สี่แสน กว่าอัตราด้วยกัน ภาคการท่องเที่ยวภาคการบริการภาคการส่งออก ภาคการเกษตรทรุดตัวอย่างหนักสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงที่รัฐบาลจะต้องส่งสัญญาณบอกให้กับพี่น้องประชาชนได้รับทราบว่าเราไม่ได้อยู่ในสถานะของความเป็นประเทศที่มีความมั่งคั่งทางเศรษฐกิจแต่เรากำลังเจอปัญหาวิกฤตซึ่งเราจะต้องมีการแก้ไขและต้องส่งสัญญาณให้กับพี่น้องประชาชนได้เห็นว่าวันนี้เราต้องช่วยกันในการแก้ไขปัญหา ท่านประธานที่เคารพครับ มีการคาดการณ์ของศูนย์ข้อมูลเครดิตแห่งชาติว่า จะมีหนี้ที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้หรือ เอ็น พี แอล เพิ่มสูงขึ้นเกินหนึ่งล้านล้านบาท เนื่องจากขีดความสามารถในการชำระหนี้ของลูกหนี้นั้นลดลงเนื่องจากการขาดรายได้หนี้ครัวเรือนมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้น สิบสามจุดสาม ล้านบาทท่านประธานที่เคารพ สิ่งที่รัฐบาลดำเนินการในขณะนี้ควบคู่ไปกับการจัดทำงบประมาณรายจ่ายประจำปีคืออะไรครับคือการออกพรกเงินกู้สามฉบับเพื่อการฟื้นฟูเยียวยา สิ่งที่ผมจะนำเสนอกราบเรียนท่านประธานไปยังรัฐบาลก็คือว่า รัฐบาลต้องให้ความสำคัญกับภาค เอส เอ็ม อี วันนี้เรามี เอส เอ็ม อี ที่อยู่ในระบบ สามล้านเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน คนขอสไลด์ที่สามครับ เป็น เอส เอ็ม อี รายเล็กอยู่สามล้านกว่าราย เป็น เอส เอ็ม อี รายกลางอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน รายสไลด์ที่สี่ อัตราการจ้างงานของ เอส เอ็ม อี มีการจ้างงาน เป็นสัดส่วน แปดสิบห้าจุดสี่ ของการจ้างงานทั้งหมดครับมีอยู่ประมาณ สิบสามจุดเก้า ล้านอัตราด้วยกัน สไลด์ต่อไปครับมูลค่าของการนำเข้าการส่งออกเห็นไหมครับว่ามีสัดส่วนของการนำเข้าและส่งออกนั้นเป็นสัดส่วนเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ด้วยซ้ำไป และสิ่งสำคัญที่สุดท่านประธานที่เคารพครับ เอส เอ็ม อี เหล่านี้เกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็น เอส เอ็ม อี ที่ไม่สามารถที่จะเข้าสู่ระบบสถาบันการเงินตามพรก.ที่รัฐบาลได้ให้อำนาจของกระทรวงการคลังและให้อำนาจของแบงก์ชาติในการออกซอฟท์โลนในการช่วยเหลือภาคธุรกิจ เอส เอ็ม อี เงิน ห้าแสนล้านที่กำลังดำเนินการในขณะนี้ ท่านประธานครับถามว่า เอส เอ็ม อี เหล่านี้เกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นรัฐบาลจะดำเนินการช่วยเหลือเขาอย่างไรเพราะเป็นฐานภาษีอันสำคัญในการจัดเก็บรายได้ ท่านประธานที่เคารพครับผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี เปรียบเสมือนฐานรากของเศรษฐกิจมหภาค จะเป็นนกลไกในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศทำให้เกิดกระบวนการผลิตการจ้างงานผมถึงขอกราบเรียนท่านประธานไปยังรัฐบาลว่ารัฐบาลต้องให้ความสำคัญผมดูในรายละเอียดของงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ สิ่งที่มีความบกพร่องนั้นก็คือว่า นอกจากการเข้าถึงแหล่งทุนของธุรกิจ เอส เอ็ม อี แล้วหน่วยงานที่รับผิดชอบโดยตรงในขณะนี้นั่นก็คือสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางขนาดย่อม ควรที่จะเป็นหน่วยงานที่รัฐบาลจะต้องใช้กลไกดังกล่าวนี้ ในการที่จะมีมาตรการผ่อนปลนช่วยเหลือธุรกิจ เอส เอ็ม อี กว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สามล้านกว่ารายที่ไม่สามารถเข้าถึงแหล่งทุนได้ให้เขามีมาตรการผ่อนปลนสามารถที่ช่วยเหลือให้ภาคธุรกิจนั้นสามารถเดินต่อไปได้ให้เกิดการสร้างงานเกิดการขบวนการผลิตและเป็นฐานภาษีที่เป็นรายได้ของรัฐบาลในการทำงบประมาณในปีต่อๆไปเช่นกันจึงขอกราบเรียนท่านประธานด้วยความเคารพเท่านี้ครับท่านประธานขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ